สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเราอีกคลิปนะครับผมคลิปหนึ่งนะครับ กับทีมงานนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาทานอาหารกันนะครับ วันนี้ก็มีคุณแม่ใจดีใจบุญท่านหนึ่งนะครับผมได้ซื้อนะครับผลไม้หวานๆนะครับ มาฝากน้องๆช้างของเราทุกๆเชือกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลไม้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างจะน่าทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เป็นอาหารนะครับผมที่เราเตรียมไว้ให้น้องช้างของเรานะครับ ทั้งหกเชือกนะครับเจ็ดเชือกนะครับผมเจ็ดเชือกนะครับจะได้ทานพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่ใจบุญนะครับท่านนี้ครับคุณแม่ท่านนี้นะครับผมท่านมีใจบุญใจเมตตานะครับผมอยากจะให้น้องช้างนะครับได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับท่านก็เลยซื้อมาฝากนะครับผมก็เราอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินทางนะครับผมไปยังงานนะครับผมก็ได้พักนะครับผมครึ่งทางนะครับพักครึ่งทางนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันนะครับผมพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเข้าแถวนะครับเรียงหน้ากระดานก่อนที่จะทานนะครับทุกเชือกนำมากราบขอบพระคุณคุณแม่ก่อนนะครับผมฝั่งขวาสุดนะครับพี่ชัยมงคลแล้วก็ทำมือแม่กำไรตะวันน้อยนะครับน้องโพขันเงินแล้วก็บุญส่งนะครับผมทางฝั่งโน้นนะครับผมขวาสุดๆนะครับก็น่าจะเป็นพายโจโจ้นะครับผมพายโจโจ้นะครับ
ไปจะทำพี่ก็ได้เออคนที่เขาพี่คนเขาได้ละแค่นี้คุณไปยังแค่นี้คุณอีก
อ่าขยับหน่อยขยับหน่อยขยับมากันหน่อยเร็ว
ก็เราทำพี่ไปยังคนที่เขานี่ไหมให้คนเขาก้อนไป
อ่ามาโอ้ยพระเอกของเราหาที่เข้าไม่ได้
ก็ได้แล้วเขานั่นนั่น
มาแล้วหนุ่มหล่อนะครับผมพระเอกงายาวนะครับอ่ะตอนนี้ก็ครบกันแล้วทั้งเจ็ดเชือกโอ้ยแปดเชือกครับขออภัยแม่แม่ครับถ้าผิดนะครับแปดกับตะวันน้อยนะครับผมทั้งหมดแปดเชือกนะครับ อ่าโอ้ครับผม
เพิ่นหากล้วยเพิ่นเคลียร์หากล้วย
ก็ได้เวลารอคอยแล้วนะครับผมของอร่อยหวานๆนะครับยั่วน้ำลายนะครับผมอดใจไม่ไหวแล้วครับผม ได้เวลาก็ ลงมือกินกันเลยนะครับผมต่างคนก็ต่างโอ้ยขออภัยแม่ ต่างเชือกก็ต่างเลือกนะครับผม ของอร่อยๆนะครับผมตามใจนะครับผม ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละเชือกก็เลือก คนละอย่างนะครับผม ครับ บางเชือกก็ชอบแตงกวาหอมๆมันหวานอร่อยนะครับบางเชือกก็ ชอบข้าวโพดนะครับก็กินข้าวโพดก่อน บางเชือกก็ชอบกล้วยชอบแตงนะครับผมมันเผานะครับโอ้ มีให้เลือกกันกินแบบ เยอะแยะมากมายครับผมวันนี้นะครับผม ก็คงจะ อิ่มแป้นกันเลยนะครับผมสำหรับเย็นนี้นะครับผมมื้อนี้นะครับ
มันบางหนามันบางหนา
มีปัญหาแต่ผัวเจ้าของผู้เดียวเลย
วันนี้นะครับผม ก็ น้องเล็กสุดนะครับผม
ขอให้ ขอให้ไปไกลๆเลยฝน
ไฮไลท์อยู่ที่น้องเล็กสุดแล้วนะครับวันวันนี้
จะได้มาใกล้ๆเราเนาะ
ให้กินแบบตามใจเลยนะครับอยากกินอะไรเลือกกินเลยนะครับผมนี่ตะวันน้อย
ให้อิ่ม
อ่ะนะครับต่อไปก็คุณแม่ท่านก็จะแจกคะแนนนะครับให้กับ น้องช้างของเราทุกๆเชือกนะครับผมเริ่มจากน้องตะวันก่อน วันนี้คุณแม่ใจดีมากเลยนะครับได้ทั้งของทานอร่อยๆแล้วก็ได้ทั้งรางวัลด้วยนะครับผม ก็ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับคุณแม่ ก็ขอ อวยพรให้กับคุณแม่ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมสุดหล่อนะครับพายโจโจ้นะครับ คุณแม่ก็ ให้รางวัลกับน้องๆครับครบทั้งเจ็ดเชือกเรียบร้อยนะครับผม
ดูเด็กชายตะวัน
โอ้ วันนี้คุณแม่มีอัดฉีดให้ด้วยนะครับผมรอบสองนะครับ
โอ้ยกลัวไม่ได้รอบสองหรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าใครกินหมดก่อนคนนั้นจะได้อีกก่อนรอบสอง
เหยียบก่อนลูกเออมันจะ ติดคอเหยียบก่อนเออ
ถ้าใครกินยังไม่หมดนะครับก็อด่นะครับโอ้มีรางวัลอัดฉีดจากคุณแม่ด้วยนะครับผม
นั่นแหละนี
ต่อไปคุณแม่ก็จะ ให้รางวัลอีกนะครับ ผมรอบที่สองนะครับ ผมเพราะว่า คุณแม่เองก็ ต้องรีบทำเวลาหน่อยแล้วนะครับ ผมเพราะว่าฝนจะมาแล้วนะครับผมคุณแม่ท่านก็ ด่วนจะกลับบ้านนะครับ อยากจะให้น้องช้างของเราได้พักผ่อนนะครับ ผมก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ให้รางวัลรอบที่สองนะครับ ผมคุณแม่นะครับ นะครับ หลังจากเสร็จ ภารกิจนะครับ ผมทานของหวานกันเสร็จสับก็จะได้แยกย้ายกันนะครับ ผมไปพักผ่อนนะครับ ผม เดี๋ยวฝนจะมาแล้วนะครับ ครับผมถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย